ได้พูดถึงประวัติผู้ไทยเขาวงโดยสังเขปนะคะอย่าเว้าหลายเลยได้มาละเทก่อนอันยากเอ้ย
นั่นนี่เลย ท่านผู้ข่าวบอกบอกน้อยๆจะยากมาละยากครับพี่น้องที่เคารพรักครับผมนายกิติศักดิ์แสนพานคนอยู่เขาวงเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็อายุไม่หลายก็ได้ประมาณเจ็ดสิบแล้วศึกษาประวัติผู้ไทยเขาวงมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบได้สองอย่างประวัติผู้ไทยกับพิธีแต่งงานชาวผู้ไทยการศึกษาประวัติผู้ไทยของผมนี่ก็ไปฮอดเมืองว่างอ่างค่ำกับประมาณทักสิบก็เถอะไปเมืองหน้าน้อยอ้อยหนูเมืองแถงเมืองไล่ก็ไปเท่านึงไปนอนอยู่สี่คืนแต่ตามมาผู้ไทยไม่ได้แหละเดี๋ยวนี้ได้แต่ไทยดับอยู่เมืองแถงเมืองหน้าน้อยอ้อยหนูเก่านะครับอันนี้ก็ความระเด่นกาหมายความว่าไอ้ผู้ไทยเฮานี่แต่เก้าตะกี้เนาะไอ้มันมีขุนขุนล่อขุนล่อค่ำเนาะขุนบุญล่มขุนล่อเราปกครองเป็นเจ้าเมืองนาน้อยหนูประมาณปีพศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่เป็นเมืองนาน้อยหนูต่อมาก็มีเจ้าเมืองปกครองมาฮอดประมาณ สองพันสามร้อยสามสิบสี่ ผู้ไทยแตะแยกเดี่ยวญาติเด็กเป็นเจ้าเมืองผู้ไทยในสายกุศสิมนี่ก็พญาคำพิทูลเจ้าเมืองนาน้อยอ้อยหนูเราถึงแก่กรรมลูกหลานก็เลยพาออกไปเผาแต่นอกเมืองแล้วกลับมาเมืองกับพอดีเมอาเนาะน้องพรละยาวมาได้ไออาตัวละอันกำลังละรับวิรพานละหาสุดได้กันจะแย่งเมืองเขาจะแย่งเมืองเลยห่อเสื้อนั่นแหละส่งไปส่งมาเร็วเธอบอกเออไอจะลูกอ่าพญาคำพิทูลนี่เราได้ลูกอยู่แปดคนอ่าคนที่หนึ่งของอันนั้นคนใหญ่ในตัวนี่เป็นผู้หญิงคนที่สองของคนที่แปดเป็นผู้ชายอ่าผู้ชายนี่อายนี่ผู้แรกคือห่านโป่งห่านแดงห่านแพงห่านตุ๊กตุ้ยห่านสุกซุยห่านปุ้ยห่านดอกเหล้าสุดท้ายนะครับอพยพลงมาอยู่เมืองวังประมาณ สองพันสามร้อยสามสิบสี่นี่แหละกะคิดบ้างว่าอาจจะที่เมืองนาน้อยหนูแหละตอนที่มันต้องตั้งเมืองนาน้อยหนูนั่น พันสองร้อยเจ็ดสิบสี่เนาะแล้วก็อพยพจากนาน้อยอ้อยหนูลงมาเมืองวังก็ประมาณพันกว่าปีได้เจ้าเมืองปกครองมาอยู่นะครับเมื่อลงมาฮอดแล้วก็ไปอยู่ไอ้ไอ้ไปไปขอเอาพึ่งพึ่งอาศัยเจ้าอนุวงศ์พระเจ้าแผ่นดินเวียงจันทน์แล้วหลังจากนั้นเล่ากับ อนุวงศ์ก็ไปอยู่เมืองวัง นะครับเมืองวังอ้างคำสองมองเมืองวังนี่เดี๋ยวนี้นั่นอยู่มองบานประธานนางลาวผู้ไทยกุสิมนี่มาจากบรรณเตอ ติดกันสังเสน้อยและก็พาบุญ มองคากับผู้ไทยเสียงลูนาเดี๋ยวปกครองเมืองวัง นะครับในสายของเมืองกุสิม บ้านนี้พอดี สองพัน สามร้อยแปดสิบ สามสิบสี่นะ ไทยกับไอ เวียดนามเกิดกรณีพิพาทเดียว ญาติเขมรญาติประเทศเขมร ก็เลย พระมหาพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่รัชกาลที่สามก็เลยส่งพระมหาสงครามนี่เป็นแม่ทัพหน้าครับไป ตั้งกองทัพอยู่นครพนมนะครับส่งเข้าไปตีเมืองพินเมืองนองเมืองเสปุก เมืองว่างอันข้ามนั่นไม่ได้ละครับพอตีได้ก็กวาดตอนพี่น้องคนไทยเอามานะครับมามาผู้ไทยผู้สิมนี่มาตำหลัง ผู้ไทยเรนู นะครับพอดีที่กวาดตอนมากับหัวหน้าผู้ไทยที่เข้ามาเมืองกสินนี่กับมีราชวงศ์ก่อ เท้าดง และกาเท้าต้อ และกาเท้าเนตรเท้าคำเส้งนี่แหละเป็นเครือญาติเดียว เป็นลูกพ่อเดียวแต่คนละแม่ นะครับอาเมื่อมาแล้วก็มีในลงมาเลยเลยอยู่ดังหลังผู้พาน นะครับซ้ำพักเพลวแปวปองฟ้าหน้าเตโชผู้อ่านมา บ้านแก้งกระแสโคดำทั้งมืดตั้งแต่โคยอดน้ำพุฮอดบ้าน พุนละไอ้ห้วยอาทางมุกอาหารนั่นแหละใหญ่เดี๋ยวอยู่ แล้วก็มีได้มาเพื่อเดี๋ยว มากับค้า ค้ากับผู้ไทยนี่เพิ่นเคย กินน้ำเดียวอพยพมากครับเมื่อมาฮอดแล้วก็อยู่หันประมาณสักสองครูครับมันที่ทำกินมันน้อย คนผู้ไทยที่อพยพมาในรอบนั้นก็ประมาณ สามพัน กว่าคน นะครับต่อมาประมาณ สองพัน สามร้อยแปดสิบสี่ ก็อพยพจากหลังภูลงมาอยู่บริเวณเขาวงนี้ นะครับและก็ ตั้งบ้านมาเห็นสิมตั้งอยู่กลางหนองน้ำก็เลยตั้งชื่อบ้านว่าบ้านกุดสิม ที่แรกในบ้านกุดสิม หน้าไล่รอบหลัง มาตื้มเสื้อก็เป็นกุดสิมหน้าไล่ ปี สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ ตั้งอยู่กรุงเก่านี่ ทางหัวหน้าผู้ไทยทางเจ้าเมืองต่างนี่สี่แยกกกย่างง่ายนี่ลงไปทางเตอ เขาฮ้องว่าคุ้มอัญญาหลง ตั้งวัดครั้งแรกอยู่แคบหน้ากับนั่นเขต ต่อมาดินแตกแยกแรงก็เลย หามาตั้งวัดกลางกรุงเก่าเสมอนี้ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ได้ผู้ไทยอีกกลุ่มหนึ่งห้ามน้ำย่างไปอยู่ทั้งเตอ บ้านคุ้มใหม่กับตั้งบ้านใหม่ ไปเห็นท้องโหลงมันกว้างก็เลยตั้งซื้อบ้านว่าบ้านกุดกว้าง และก็ไปสร้างวัดดอนสวรรค์สมมือนี่แหละ ต่อมาก็จากในสร้างวัดเตอร์วัดทรงเปลือยวัดเตอร์นี่เขาว่าวัดทรงเปลือย นะครับ สร้างปีพศเริ่มอาจจะไม่แน่นะครับผมมีอันนั้นมีมีชัดเจนกันเนาะ บ้านนี้นั้น ตั้งนะครับ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด นี่ทางการเนาะตั้งกรุงเทพยกฐานะ บ้านกุดสิมขึ้นเป็นเมืองกุดสิม ตั้งท้าวก่อหัวหน้าผู้ไทยนี่ในตำแหน่งพระทิเบตวงศา และกาเจ้าของเมืองขมอ ทางหนองสูงก็เป็นพระไกรสรราชเนาะทางเรนูเพิ่งก็เป็นพระแก้วโกมลท้าวหงกลางอยู่พัฒนานิคมกับพระเสนานรงค์ ตั้งเมืองต่างๆตั้งบ้านต่างๆยกฐานะเอาระบบระเบียบการจัดการบริหารบ้านเมืองปกครองนี่เอาแบบลาวมาก่อน การบริหารของลาวนี่เรามีเจ้าเมืองอุปราชราชวงศ์ราชบุตร อันนี้คือคณะอาญาซีกรมการเมืองไว้ใน แล้วการ ล่องลงมาเป็นผู้ซอยคณะอาญาซีนี่ก็คือ มีสุริยะโพธิสารอะไรพวกต่างๆนี่แหละนะครับตำแหน่งยูซี่ตำแหน่งนี้เดียว ล่องลงมาก็เป็นเมืองจันทร์ เมืองแสนและก็มีอยู่สิบหกนะครับซุ่มนี้เนี่ยเขาเราห้องว่าพญา ตำแหน่งสูงอยู่นะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดยกบ้านกุดสิมขึ้นเป็นเมืองกุดสิมงาไล่ นะครับตั้งเท้ากอเป็นพระทิเบตวงศา สองพันสี่ร้อยห้า พระทิเบตวงศาก็ถึงแก่กรรม ก่อนี่เท้าก่อนอาจจะเมืองผู้แรก ต่อไปกันหลังจากที่ก่อตายเขาก็ตั้งอุปหารโด ตอนนั้นในตอนที่มาตั้งมาแล้วนี่เท้าก่อนี่เป็นพระทิเบตวงศาก่อ แล้วก็มี ท้าวโดงนี่เป็นอุปหารอุปหารหรืออุปราชโดงท้าวตอนี่ก็เป็นลูกอุปราชเมืองว่าง นะครับ ท้าวก่อท้าวโดงนี่เราเป็นลูกเจ้าเมืองอยู่ท้าวกาพยากาของเราละ แล้วก็สี่ร้อยห้าท้าวก่อถึงแก่กรรมหลังจากนั้นแล้วก็ เขาก็แต่งตั้งท้าวโดงอุปหารโดงนี่เป็นเจ้าเมืองในตำแหน่งพระทิเบตวงศา นะครับตำแหน่งพระทิเบตวงศานี่เป็นตำแหน่งบรรณศักดิ์ที่ได้รับการแต่งตั้งมาจากกรุงเทพนะครับ เป็นตำแหน่งตายโต นะครับเป็นตำแหน่งตายโต
คุณตาคะ คุณตาคะหนูขออนุญาตค่ะ พอดีว่ามันไม่ได้ยิน มันเสียงดังแล้วคนฟังก็ไม่ค่อยได้ยินเฮาเลยหนูก็เลยเยซ่ออันนึงก่อน อัน คือผู้ไทยที่มาจาก มาอยู่เมืองเขาวงน่ะ บางคนก็เอิญว่าผู้ไทยขาวผู้ไทยดำผู้ไทยแดงผู้ไทยนั้นผู้ไทยนี้เขาเอิญเฮาน่ะเขาเอิญเฮาว่าแนวนั้น แต่ว่าความจริงแล้วนี่ ซุ่มเฮาเนี่ย เอิญเจ้าของเองนี่วะว่าแนวเลย